นี่แกมาปวดร้านอะไรฉันแต่เช้าเนี่ย
หนูไม่ได้มากวนค่ะ หนูแค่จะมาดูว่าวันนี้แม่ค้าขายดีหรือเปล่า
ขนมหวานจ้า ขนมหวานอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ ซอยนี้อร่อยสุดแล้วนะ ขนมหวานจ้า ขนมหวานสดใหม่ทุกวันเลยนะ
อุ้ยแม่ค้าขนมหวานน่ากินจังเลย
จ้าหนู ซอยเนี้ย ขนมหวานของพี่อร่อยสุดแล้วจ้า นี่จ้าหนู30 บาท
อะไรเนี่ยแม่ค้าหนูยังไม่ได้เลือกเลยนะ
ไม่ได้เลือกอะไรก็เห็นหยิบจับอยู่ นี่อะ30นี่ตังทอน
แบบนี้ก็ได้เหรอแม่ค้า
ก็ได้สิ ก็เธอเลือกแล้วนี่ ฉันก็ใส่ถุงให้
อย่างนี้เขาเรียกขี้โกงนะแม่ค้า
โกงตรงไหนกัน เธอก็ได้ของไป ฉันก็ได้เงินมา มันก็เป็นเรื่องปกติของการขายของอยู่แล้วไหม
ไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วแม่ค้าแบบนี้เนี่ย
ขนมหวานจ้า ขนมหวานอร่อยอร่อยนะจ้าหนู มาซื้อขนมหวานของน้าก่อน อร่อยมากเลยนะ
มันก็น่ากินอยู่นะนะ
ใช่ น่ากินมากเลย เนี่ยหนูเดี๋ยวก่อนสิ มาจ่ายตังก่อน15 บาท
หนูไม่เอาค่ะนะ
ไม่เอาได้ไง หนูเลือกแล้วนี่ อร่อยมากอะ15 บาทจ้ะหนู นี่จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
เอ้าดา นี่เองไปไหนมาเนี่ย หน้าบูดหน้าบึ้งเชียว
หนูไปซื้อขนมหวานซอย4มานะ โอ้โห แม่ค้ามือโคตรไวเลย ให้หนูจับขนมก็หยิบถุงให้หนูแหละ
เอ้า ทุกทีเองก็ไม่เคยยอมใครนี่ รอบนี้ทำไมเองยอมเขาล่ะ
จะไม่ให้หนูยอมได้ไงนะ ก็กระชากเงินจากมือหนูไปเลยอ่ะ หนูว่านะ หนูจะต้องไปเอาคืนซะละ
เองไม่ต้องไปทำเขาหรอก เขาขายของแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ขายไม่ได้เองแหละ
จ้ะนะหนูไปก่อนนะ
อ้าว เอาเลยดีจ๊ะ
เอาหมดเลยครับแม่ค้า
เอาหมดนี้เลยเหรอคะ
ครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดก็350 บาทจ้ะ
แม่ค้า แม่ค้ามีพร้อมเพย์ไหมครับ พอดีผมลืมเอาเงินสดมาครับ
พร้อมเพย์เหรอ ฉันไม่มีเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ไปทำกับเขาสักที
งั้นเดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดตังค์มาให้
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวฉันรีบใส่ถุงให้เลย
ครับ
มีคนเหมาขนมเราหมดละ รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่า
แม่ค้าครับผมเอาสาคู2 ถุงครับ
อุ้ยมีคนเหมาหมดแล้วลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่นะ
ครับ
จ้า ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีเนาะ โอ้ย กดเงินเป็นชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย คงกดเป็นล้านเลยมั้ง ค่าของก็แค่350 บาท สั่งของแล้วก็ไม่ยอมมาเอานิสัยแย่มาก ทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้รู้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ลมเสียจริง อ้าวหนุ่มเอาขนมหวานอะไรดีจ๊ะขนมหวานร้านพี่อร่อยทุกอย่างรับประกันจ้ะ
อุ้ยอย่าไปจับนะ จับปุ๊บแม่ค้าหยิบใส่ถุงปั๊บเลยนะเมื่อวานฉันเพิ่งโดนมาฉันแค่เอามือจับเนี่ยแม่ค้าก็หยิบใส่ถุงคิดตังค์ให้ฉันเลยนะ
อย่าไปเชื่อหนุ่มอย่าไปเชื่อใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จักด้วยมาเอาเลยจ้ะอ๋อเอานี้ใช่ไหมอ่ะใส่ถุงให้นะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมคิดตังค์แล้วน่ะ
หนุ่มไม่ต้องไปสนใจอ่ะนี่15 บาทจ้ะ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับแม่ค้ามือไวแบบนี้ผมไม่ซื้อแล้วครับ
เอา มาซื้อก่อนแล้ว มา นี่แกมาป่วนร้านอะไรฉันแต่เช้าเนี่ย
หนูไม่ได้มากวนค่ะหนูแค่จะมาดูว่าวันนี้แม่ค้าขายดีหรือเปล่า
ฉันขายดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง
ขายดีไหมแม่ค้า
อ้าวนี่พี่คนเมื่อวานนี่ที่พี่สั่งขนมหวานไว้อะพี่ลืมมาเอาหรือเปล่าอะ
สั่งของอะไรครับ
ก็เมื่อวานไงพี่ที่พี่สั่งของแล้วอะพี่บอกไม่มีเงินสดพี่จะไปกดมาให้ไง ฉันรอตั้งนานไม่เห็นพี่มาเอาเลยทั้งหมดก็350 บาทจ้ะ
เออแม่ค้ามีพร้อมเพย์ไหมครับพอดีผมลืมเอาเงินสดมาครับ
พร้อมเพย์เหรอฉันไม่มีเลยอะฉันไม่ได้ไปทำกับเขาสักที
งั้นเดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดตังค์มาให้
ได้เลยจ้ะ
อ๋อ
พี่จำได้แล้วใช่ไหมค่าขนมหวาน350 บาทจ้า
แม่ค้ารู้ซึ้งถึงความเดือดร้อนของคนอื่นหรือยัง
อ้าวพูดแบบนี้ก็แกล้งกันชัดๆนี่
ไปหลานกลับบ้าน
อ้าวนี่มันน้าหลานกันเหรอเนี่ย
ขอให้ขายดีนะจ๊ะแม่ค้า
ไม่ต้องห่วงหรอกร้านฉันน่ะขายดีอยู่แล้วโดนป่วนร้านแต่เช้าเลยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยเรา เมื่อวานก็โดนโกงวันนี้ก็คนมาป่วนร้าน โอ้ย